ประเทศไทยอาจจะโดนภาษีทรัมป์นะครับ จาก 19% เป็น 40% แทนนะครับผม มันจะโดนได้ยังไง มันจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่านะครับ นะ วันนี้ก็อยู่กับช่องสวัสดีตอนเช้า by Just Alive นะครับ นะวันนี้แอดมินก็มาอัดเสียงเองนะครับ ไม่ใช้เสียง AI นะครับผมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาอ่านข่าวกันดีกว่านะครับ วันนี้นะ อันนี้น่าสนใจมากนะครับ ข่าวนี้นะ ถ้าเราไม่ปรับตัวหรือปรับแผนเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ จากภาษีที่เราโดน 19% เนี่ย เราอาจจะโดน 40% นะครับผม ซึ่ง ถ้าโดน 40% เนี่ย ผู้ประกอบการหรือส่งออกไปอเมริกาเนี่ย อันเนี้ยแย่แน่ๆนะครับ นะ โอเค เรามาอ่านข่าวกันดีกว่านะครับ เศรษฐกิจไทยเจอบีบภาษีทรัมป์ 19% กระทบเต็มๆ ถึงเวลาต้องปรับโครงสร้าง ไม่งั้นร่วงทั้งระบบนะครับ ครึ่งปีแรกเศรษฐกิจไทยเนี่ยดูดีนะครับ โตแรงกว่าที่คิด แต่เบื้องหลังคือการเร่งส่งออกก่อนภาษีใหม่จะเริ่มจริงนะครับ พอเดือนสิงหาคมนี้สหรัฐจะเก็บภาษีสินค้าจากไทย 19% แบบเต็มๆ นี่คือสัญญาณเตือนว่าไทยต้องปรับทั้งระบบเศรษฐกิจ ถ้าไม่ทำจะเจ็บยาวเลยนะครับ ครึ่งปีแรกเนี่ยดูดี แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นแค่ภาพลวงตาครับ เพราะว่า ไทยส่งออกไปอเมริกาเยอะนะครับ เพราะ ผู้ประกอบการเนี่ยต้องรีบกอบโกยยอดก่อนที่ภาษีเนี่ยมันจะบังคับใช้ นะครับ แต่สิ่งที่เห็นชัดก็คือโรงงานไทยเนี่ยมันไม่ได้โตนะครับ การผลิตจริงในประเทศไทยเนี่ยแทบจะไม่ขยายเลยนะครับ ก็คือ ผลิตเท่าเดิมนะครับ ไม่ได้ผลิตเพิ่มเพื่อส่งออก ในระยะยาวนะครับ แต่เพื่อเร่งส่งออกเฉยๆนะครับ ก็คือเอาสินค้าเก่าในสต็อกเนี่ยส่งออกไป ออกไปให้หมด ออกไปให้หมด รีบโกยเงิน โกยเงิน โกยเงิน ก่อนที่ภาษีทรัมป์เนี่ยจะเริ่มในเดือนสิงหานี้นะครับ หมายความว่าการโตที่เห็นเนี่ยไม่ได้เกิดจากการสร้างของจริงในไทยนะครับ ก็คือไม่ได้เกิดจากการผลิตนั่นแหละ แต่เป็นของจากต่างประเทศผ่านไทยไปอเมริกามากกว่านะครับ ครับ อันนี้นะครับจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยโดนแน่ๆนะครับ แต่โดนยังไงเรามาฟังกันต่อนะครับ ทำไมสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องขึ้นภาษีนะครับ คนอเมริกาเนี่ย ตกงานและโรงงานเนี่ย ย้ายไปจีน ย้ายไปเวียดนาม ย้ายไปเม็กซิโกนะครับ สหรัฐขาดดุลการค้าหนัก ซื้อของมากกว่าขายนะครับ ทรัมป์เลยกางกำแพงภาษีเพื่อบังคับให้ผลิตในอเมริกา และกันไม่ให้คนจีนครองห่วงโซ่อุปทานโลกนะครับ ไทยเลยโดนหางเล่ไปด้วยนะครับผม ก็คือว่าตอนนี้นะครับที่คนที่อเมริกาเนี่ยคนว่างงานเนี่ยอัตราการว่างงานเนี่ยสูงมากนะครับ นะฮะแล้วก็ แล้วทรัมป์เนี่ยเขามองอย่างนี้เขามองประมาณว่าเฮ้ย ที่คนอเมริกาเนี่ยว่างงานเนี่ยก็เพราะว่า คนเอเชียเนี่ยหรือว่าคนประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับเข้าไปทำงานในอเมริกา แล้วก็ไปแย่งงานคนอเมริกานะครับ เพราะว่าแรงงานที่เข้าไปเนี่ย อเมริกาเนี่ยสามารถจ้างได้ถูกกว่านะครับโรงงานอเมริกาเนี่ยจ้างคนเอเชียคนจีนคนไทยคนฟิลิปปินส์คนอินโดนีเซียนะครับ คนเขมรนะครับ เวียดนามนะครับ คนเม็กซิโกเนี่ยก็คือเขาจ้างได้ถูกกว่ามากนะครับ นะฮะ เขาก็เลยคนอเมริกาส่วนมากเนี่ยระดับแบบว่าชั้นกลางหรือชั้นล่างเนี่ยนะครับก็จะตกงานกัน เยอะนะครับ แล้วโรงงานเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาก็จะย้ายไป ไปเปิดที่ประเทศอื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่นโรงงานไปจะเปิดที่จีนเปิดที่เวียดนามเปิดที่เม็กซิโกเปิดที่ฟิลิปปินส์เปิดที่อื่นๆนะครับเพราะว่า ค่าแรงมันถูกกว่าต้นทุนมันถูกกว่านะครับ ถ้าเปิดในอเมริกาเนี่ยโอ้โหโดนภาษีนู่นภาษีนี่นะครับนะ ไหนก็ต้องจ้างค่าจ้างแรงงานเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยจ้างวันเดียวเนี่ยเท่ากับว่าจ้าง สมมุติว่าจ้างคนอเมริกาเนี่ย 1,000 บาทสมมุตินะฮะวันหนึ่งอย่างเงี้ยแต่มันที่ไทยสินะครับที่ไทยเนี่ยจ้างแค่วันละ500นะครับที่เวียดนามที่เม็กซิโก ที่เขมรอย่างเงี้ยหรือว่าที่จีนอย่างเงี้ยอาจจะจ้างแค่แบบแค่หลัก200 300หักอะไรไปแล้วอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้แบบเฮ้ยโรงงานเนี่ยเราไปตั้งที่อื่นแล้วเราก็ ตั้งโรงงานที่ประเทศจีนแล้วเราก็ส่งของให้อเมริกาไงนะครับได้เงินเต็มๆนะครับ มันก็เลยทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยขาดดุลการค้าหนักนะครับ เขาซื้อของมากกว่าขายของนะครับก็คือขาดดุลการค้านะครับเขาแพ้ดุลกับทุกประเทศเลยนะ ตอนก่อนที่ภาษีทรัมป์จะเริ่มเนี่ยนะครับเพราะว่าอเมริกาเนี่ยก็คือคนมีกำลังซื้อมากนะครับนะ ค่าเงินเขาแพงค่าเงินเขาเสถียรนะครับคนแบบว่าโอ้ย ของประเทศอื่นเข้ามาเนี่ยแบบโอ้โหเข้ามา1,000มันก็คือเศษเงินของฉันอะไรประมาณนี้นะครับ ทรัมป์เลยตั้งกำแพงภาษีขึ้นมานะครับเพื่อบังคับ ให้โรงงานเนี่ยเข้ามาตั้งโรงงานที่อเมริกานะครับ นะครับพอมาตั้งโรงงานที่อเมริกาเนี่ย มันก็จะมีการจ้างงานมากขึ้น แล้วก็จะจ้างงานคนอเมริกาเนี่ยให้ไปทำงานก็จะแก้ปัญหา การว่างงาน ในอเมริกาได้นะครับอันนี้เขาคิดอย่างนี้นะครับซึ่ง ผมคิดว่ามันก็ถูกต้องนะที่เขาทำอย่างนี้นะครับแต่ ของเนี่ยราคาของราคาสินค้าเนี่ยมันจะแพงขึ้นหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องดูกันอีกทีเนาะ นะครับแล้วก็ เป็นการกันไม่ให้จีนเนี่ยครองห่วงโซ่อุปทานโลกแล้วเลยนะครับ ก็คือเนี่ยตอนเนี้ยทรัมป์เนี่ยเขากลัวจีนมากเขากลัวจีนนะเขาไม่ได้กลัวเรื่องทางด้านการทหารหรือว่าเรื่องการรบหรือว่านิวเคลียร์อะไรอย่างนั้นนะฮะ เขากลัวเรื่องเศรษฐกิจนะครับจีนเนี่ย ค่อยๆคลืบคลานเข้ามายึดอเมริกานะครับแบบเงียบๆนะครับ นะครับมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบเราได้ยินข่าวว่าคนจีนกว้านซื้ออสังหาริมทรัพย์ในแคลิฟอร์เนียนะครับนะ ในฟลอริดาอะไรพวกนั้นอ่ะคนจีนรวยๆเขาซื้ออสังหาไปแล้วเขาก็ปล่อยเช่าให้คนอเมริกาเช่านะครับ นะครับก็คือ เขาก็ทำอย่างนี้ทุกประเทศนะจีนก็ทำนะในไทยในประเทศเราเนี่ยเขาก็ทำนะครับ นะแต่เขาก็ทำไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับแต่ที่อเมริกาคือถ้าคุณมีเงินคุณเข้ามาได้คุณเข้ามาด้วยวีซ่านักลงทุน คุณก็ได้การ์ดแล้วอะไรเงี้ยคุณก็ซื้อได้คุณก็เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ได้แต่จริงๆเขาคือคนจีนนี่แหละฮะ มันก็เลยกลายเป็นว่าทรัมป์เนี่ยต้องหาทางทำอะไรสักอย่างนะครับโดยการตั้งกำแพงภาษีขึ้นมานะครับ นะครับ ไทยเลยโดนหางเลขไปด้วยนะครับทีนี้เรามาฟังกันต่อนะครับ แล้ว สินค้าไทยที่เราโดน 19% เนี่ยมีสินค้าอะไรบ้างนะครับ ที่กระทบแน่ๆเลยนะครับสินค้าไทยแท้ๆเลยที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็อย่างเช่นข้าว ยางพารานะครับอาหารสัตว์ นะครับที่เราส่งออกให้อเมริกานะครับอันนี้คือโดนภาษีเต็มๆเลย 19% นะครับ มีผลกระทบนะครับเพราะว่าเราผลิตในไทยจริงนะครับแล้วเราก็ใช้แรงงานไทยจริงนะครับก็คือใช้แรงงานไทยผลิตในไทยส่งออกให้อเมริกาอันนี้โดนเต็มๆเลย 19% นะครับแล้วก็ของจีนที่ผ่านไทยก็คือจะอย่างเช่น แผงโซลาร์เซลล์นะครับพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ผลิตจากจีนแล้วก็ส่งมาพักของในไทยแล้วก็ให้ไทยส่งไปให้อเมริกาอีกทีนึงนะครับ อันนี้คือจะโดนภาษีเหมือนกันแต่มันไม่กระทบกับไทยมากนะครับเพราะเราไม่ได้เป็นคนผลิต เราเป็นคนแค่ ทำหน้าที่นำเข้าแล้วก็ส่งออกให้อเมริกาเฉยๆนะครับ แล้วก็ของเสี่ยงสวมสิทธิ์นะครับหรือว่า transshipment นะครับ ก็คือพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นส่วนคอมตู้เย็นเนี่ยอันนี้คือถ้าโดนตีว่าเอาของจีนมาแปะป้ายไทยเนี่ยภาษีเนี่ยของเราเนี่ยนะฮะอาจจะโดนจาก 19% เนี่ยเป็น 40% นะครับอันนะเพราะว่าตอนนี้ทรัมป์เขาค่อนข้างที่จะเคร่งเนาะนะครับว่าที่เขาตั้งกำแพงภาษีมาเนี่ยก็เพราะเหตุผลนี้ด้วยนะครับก็คือพวกสวมสิทธิ์นะครับ ก็คือว่าผลิตจากจีนนะผลิตมาโอ้โหจากจีน 100% เลยนะครับแต่พอมาถึงไทยเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกคือแค่มาพักเฉยๆมาพักแล้วก็ส่งออกในนามจีนอันนี้ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าคุณมาพักส่งมาพักในประเทศไทยใช่ไหมแล้วคุณก็มาแปะแบรนด์ไทยอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ส่งไปอย่างเงี้ย อันนั้นน่ะคือ เหมือนว่าทำเขาไม่อยากรับของจีนอ่ะ อยากเอาแค่ ของไทยอย่างเดียวอะไรเงี้ยหรือว่าของประเทศอื่นอ่ะเพราะว่าเขาค่อนข้างจะแอนตี้จีนนะเนาะที่เราบอกกันมากล่าวกันมานะครับ ภาษีเนี่ยเขาก็อาจจะโดนเป็น 40% นะครับถ้าเขาตรวจสอบ นะครับ ทีนี้มาถึง มาฟังกันว่าแล้วจุดอ่อน ที่ไทยมีเนี่ยอันนี้คือมียังไงบ้างนะครับ การส่งออกโตแต่อุตสาหกรรมไทยเนี่ยแทบจะไม่โตเลยนะครับก็คือเศรษฐกิจไทยเป็นแค่ทางผ่านไม่ได้สร้างมูลค่าเอง นะครับ นะครับสินค้าส่วนใหญ่พึ่งวัตถุดิบจากจีนไม่ได้ผลิตตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำในไทยนะครับ ถ้าอเมริกาจับได้ว่าไทยแค่ส่งผ่านไทยจะเสียเครดิตทันทีนะครับ และโดนภาษีสูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับ นี่สะท้อนความจริงว่าเศรษฐกิจไทยอิง กับการเป็นศูนย์กลางขนส่งมากกว่าเป็นผู้ผลิตที่แข็งแกร่งนะครับ นะครับก็คือ เราเนี่ย มัน อย่างที่ผมบอกก็คือถ้าเขาส่งมาแปะป้ายปุ๊บเนี่ยอันนี้เราโดนเลยนะครับมันก็อาจจะแบบเฮ้ย คุณเป็นไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ยนอมินีจีนหรือเปล่าเนี่ยฮะอะไรเงี้ยนะครับทรัมป์เขาจะมองอย่างนี้เนาะไทยก็จะเสียเครดิตด้วย พอเสียเครดิตปุ๊บเนี่ย นะครับมันก็เลยทำให้เกิดการ เขาจะมองเราว่าเฮ้ยคุณ ไม่โอเคแล้วอะไรเงี้ยครับ คุณต้องโดนภาษีมากกว่าเพื่อนบ้านนะเพราะว่าคุณเป็นแค่ทางผ่านนะคุณไม่ได้ผลิตของคุณจริงๆแล้วก็ส่งให้อเมริกาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าอเมริกาเขาไม่อยากซื้อของจีนเขาอยากซื้อของไทยแต่ของไทยเนี่ย แต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเนี่ยมันไม่ค่อยมันเอาจริงๆคือมันไม่มีมันมีแหละนะครับแต่ จะว่าไงดีอ่ะ มันน้อยอ่ะนะครับมันน้อยกว่าที่จีนเอามาพักแล้วก็แปะป้ายไทยแล้วก็ไปส่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือก็คิดสภาพดูนะครับถ้าไทยโดนภาษี 40% แล้วเขมรได้แค่ 19% เนี้ย อันนั้นคือ อันนี้คือหน้ามือเป็นหลังมือนะเขมรอาจจะโตไวกว่าไทยในภายในระยะเวลา10ปีนะ ถ้าสมมติเราโดนอย่างนั้นนะครับอันนี้คือมองให้ง่ายๆแค่นั้นนะฮะแต่ผมว่าเขมรมัน ไม่มีทางอะไรส่งอะไรขนาดดีแล้วไทยหรอกเพราะไทยพื้นที่ดีกว่าอะไรอะไรทุกอย่างดีกว่านะครับนะ ยุทธศาสตร์ดีกว่าความสัมพันธ์ทั่วโลกดีกว่าอะไรเงี้ยเขมรตอนนี้ทั่วโลกเขาก็มองว่า เป็นพวกลวงโลกนะครับนะ จ้างล็อบบี้ยิสต์มา <laughs> ทำข่าวให้นะครับแล้วก็อวยประเทศตัวเองอย่างเงี้ยนะครับแล้วที่อเมริกาเนี่ยเขาตั้งแบล็คลิสต์ได้คนนี้ไว้อยู่แล้วนะครับว่าเขาเป็นจอมล็อบบี้ยิสต์นะครับล็อบบี้ยิสต์ก็คือการแบบว่าเฮ้ย มากุข่าวเล่นข่าวปลอมอะไรเงี้ยครับ นะ ล็อบบี้ให้คนเชื่อว่าฝั่งเนี้ยถูกแต่ทั้งที่ฝั่งเนี้ยมันผิดหรือถูกไม่รู้แหละ นะครับ นี่เขาเรียกว่าการล็อบบี้ยิสต์นะครับนะ ตอนนี้ทั่วโลกเขามองตอนนี้คือไทยอาจจะคนอาจจะพูดว่าไทยเนี่ยแพ้ด้านการทูตสื่อต่างประเทศนู่นนี่นั่นนะครับแต่ คนทั่วโลกอ่ะ เขาไม่ได้โง่นะครับ นะถ้าคนที่เขาใส่ใจเรื่องนี้จริงๆอ่ะนะครับ เขาก็จะโอเคเขาก็จะไปหาข้อมูลแล้วว่าอะไรอะไรอะไรข่าวมันก็ออกมาเขาก็ไปนั่งอ่าน คนทั่วไปเขาก็แค่เสพสื่ออะไรเงี้ยแต่เขาอยากรู้จริงๆเนี่ยเขาจะเข้าไปหาข้อมูลไป research อยู่แล้วนะครับ พอเขาไป research เนี่ยเขาก็รู้จริงๆแล้วว่าใครกันแน่นะครับที่โกหกนะครับ นะครับ และเขมรมันทำอย่างเงี้ยมันก็สมควรโดนแล้วนะครับ มัน คนบริสุทธิ์ฝั่งมันนะไม่คนนะแต่ฝั่งเราเนี่ยประชาชนคนธรรมดาเนี่ย ตุยนะครับไปหลายคนนะครับ นะครับนะ เนี่ยเดี๋ยวผมก็โดน YouTube แบนเนี่ยผมพูด คำตุยเตยเนี่ยนะครับ มาฟังต่อนะครับ แล้วไทยนะครับแหมเรานอกเรื่องเขมรไปนานเหมือนกันนะครับ กลับมาต่อนะครับนะ แล้วไทยควรทำอะไรนะครับทางออกไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับก็คือไทยเนี่ยก็ควรจะสร้างมูลค่าเพิ่มในประเทศนะครับ ไม่ใช่แค่นำเข้ามาประกอบแล้วส่งออกนะครับแต่ต้องลงทุนนะครับผลิตจริงในไทยเช่นโรงงานชิ้นส่วนยานยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าอาหารแปรรูปนะครับ รัฐบาลควรดึง FDI นะครับก็คือการลงทุนต่างประเทศนะครับให้มาตั้งโรงงานจริงในไทยนะครับไม่ใช่บริษัท ที่แค่ มาสร้าง ที่แค่มานำเข้าแล้วก็ส่งออกนะครับนะไม่ใช่แค่บริษัทที่แบบว่าแค่มานำเข้าชิ้นส่วนมาแล้วก็มาประกอบแล้วก็ส่งออกอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับต้องเอาตั้งแต่ต้นน้ำเลยก็คือ ถ้าคุณจะทำเนี่ยคุณเอาชิ้นส่วนมาประกอบในไทยมาสร้างในไทยเลยแล้วก็ประกอบในไทยแล้วก็ส่งออกไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับ นะอันนี้คือไทยควรจะทำอย่างนี้นะครับนะครับสองก็คือการกระจายตลาดส่งออกนะครับ วันนี้ไทยพึ่งตลาดหลักอย่างสหรัฐจีนญี่ปุ่นเนี่ยมากเกินไปนะครับ คือเราต้องหาลูกค้าใหม่ๆหาตลาดใหม่ๆมั่งนะครับอย่างเช่นตะวันออกกลางแอฟริกาอินเดีย นะครับที่ไม่ใช่คู่ขัดแย้งโดยตรงนะครับ นะ หาตลาดใหม่นะครับแต่ตะวันออกกลางเนี่ยเขาไม่ใช่ไม่มีกำลังซื้อนะเขามีกำลังซื้อพอๆกับสหรัฐนะครับแต่ว่า เราอาจจะยังไม่ได้ไปตีตลาดตรงนั้นจริงจังนะครับส่วนมากเนี่ยเราก็เคยอยู่แล้วเนาะอย่างก็สหรัฐมันซื้อง่ายนะครับจีนมันก็ซื้อง่ายนะครับญี่ปุ่นเขาก็ชิวๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ญี่ปุ่นเนี่ยอันนี้ ยังไม่รู้นะว่ามันเยอะแค่ไหนแต่รู้แค่ว่าสหรัฐกับจีนอันนี้เยอะจริงๆนะครับนะ อย่างแอฟริกาเนี่ยก็คือกำลังและผมว่าแอฟริกาเนี่ยอันนี้คือเหมือนไปคลื่นใต้น้ำนะ นะครับที่ผมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ประเทศเขาเนี่ยตอนนี้อาจจะยังมีสงครามอยู่บ้างนะครับแต่มันก็ไม่ได้หนัก อย่างเช่นเมื่อก่อนนี้แล้วนะครับ ประเทศเขาค่อยๆฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับทวีปเขาอะนะฮะอันนี้มันก็เป็นทางเลือกที่เสี่ยงนะครับแต่ถ้าคุณบุกเบิกได้เนี่ยถ้าคุณเข้าไปได้นะ ก็เท่ากับว่าคุณบุกเบิก ตั้งแต่ต้นได้เลยนะครับ นะครับถ้าคุณบุกเบิกตั้งแต่ต้นเนี่ยก็คือ โอ้โหรวยไม่รู้จะรวยยังไงนะครับ นะฮะแล้วคุณก็จะเป็นแบบว่าแบรนด์แรกๆเลยอะ ที่อยู่คู่กับแอฟริกามานะแล้วก็จะมีนะอย่างสมมุติว่าแบรนด์ที่อยู่คู่ประเทศไทยมานะฮะ นะครับอย่างมงส่งผงชูรสอายิโนโมโตะอย่างเงี้ยนะครับนะครับ อย่างอะไรบ้างอะที่เป็นของต่างประเทศอะเป๊ปซี่โคล่า อะไรพวกนั้นนะครับนะเขาเรียกว่าของที่อยู่คู่ไทยนะครับรสดีอะไรพวกนั้นนะ ไอ้พวกนี้คือมันก็เป็นของต่างประเทศทั้งนั้นแหละครับแต่มันก็แค่เข้ามาโดยคนไทย แล้วก็มาจดสิทธิบัตรในแล้วก็มาจดบริษัทในไทยนะครับแค่นั้นเองนะฮะเหมือนกัน นะครับ ผมก็เลยบอกว่าเอ้ยถ้าแอฟริกาเนี่ยถ้าเราบุกเบิกได้นะ แล้วเรา เข้าไปได้แรกๆเนี่ยอันเนี้ยผมว่าน่าจะดีนะครับอินเดียนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับอินเดียก็คือ ไอ้นี่เหมือนกันตลาดใหญ่ที่สุดเหมือนกันนะครับแต่ อินเดียเนี่ยผมมองว่าเราตีตลาดยาก เพราะว่า เบสของที่เขามีเนี่ย เราก็มี เขาก็มีเหมือนเราอะนึกออกปะ แต่คุณภาพหรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยอาจจะสู้เราไม่ได้นะครับเราก็อาจจะต้องหาของที่เขาไม่มีไปขายเขาอะนะครับ นะอันนี้ยากนะครับนะแต่ตะวันออกกลางแอฟริกาเนี่ยน่าสนใจนะครับ ปรับภาคเกษตรและอาหารนะครับ นะแล้วก็ใช้โอกาสในการจากการเปิดตลาดเกษตรกับสหรัฐเนี่ย เพื่อลดต้นทุนวัตถุดิบนะครับเกษตรกรไทยต้องหันมาใช้เทคโนโลยีเพิ่มผลผลิตคุณภาพสูงขึ้น แข่งได้แม้จะเจอภาษีนะครับอันเนี้ยผมว่า ยากนะครับ เพราะว่าเกษตรกรไทยเนี่ย หันมา พึ่งเทคโนโลยีเพิ่มผลผลิตเนี่ย โอ้เทคโนโลยีเพิ่มผลผลิตเนี่ยก็คือมันไม่ใช่เล่นๆนะครับอย่างสมมุติว่า รถไถคันใหญ่ๆอย่างเงี้ย รถไถรถปลูกข้าวอย่างเงี้ยที่อเมริกาใช้เพื่อนๆน่าจะเห็นนะครับรถเก็บข้าวโพดรถนู่นรถนี่คือมันยากนะครับแล้วมันก็ลงทุนสูงด้วยแล้วเกษตรกรในไทยเนี่ยถึงมันจะ 70% ของประเทศก็จริงแต่ ส่วน มากเนี่ยก็จะเป็นคนที่รายได้เนี่ยน้อยนะครับแล้วก็ เป็นคนเอาง่ายๆพูดตรงๆนะครับเป็นคนจนนั่นแหละครับ นะครับ เป็นคนจนนะครับมีแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะในประเทศไทยที่เป็นเกษตรกรแล้วรวยนะครับไม่มีแค่มีน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะให้เกษตรกรหันมาใช้เทคโนโลยีหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยคือภาครัฐเนี่ยก็ต้องมาส่งเสริม นะครับมาช่วยดูตรงนี้ด้วยนะครับ นะถ้าภาครัฐไม่มาส่งเสริมไม่มาช่วยดูตรงนี้เนี่ย ผมว่ายากนะครับที่จะให้เกษตรกรไทย ไปสู้กับต่างประเทศเขาอะนะครับนะ เจอภาษี 19% เนี่ยผมว่าดีไม่ดีในเกษตรกรไทยกระอักเลือดอีกเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีถ้าสมมุติไทยนำเข้าเนื้อหมูเข้ามาอีกเกษตรกรสุกรคนเลี้ยงหมูเนี่ยอะไรพวกนั้นเนี่ยเรียบร้อยนะฮะ ตายนะครับ นะครับหมูคือคนที่ได้เปรียบจริงๆเนี่ยอันนี้ก็คือเรานะครับผู้บริโภคนะ ครับแต่คนที่เสียเปรียบคนที่เขาจะอยู่ไม่ได้เนี่ยอันนี้คือคนที่เขาเลี้ยงหมูนะครับก็คือ สุกรนะครับคนเกษตรกรสุกรเนี่ยอันนี้เรียบร้อยนะฮะเพราะว่า ถ้าเขานำเข้าหมูมาเนี่ย แล้วเขานำเข้าได้มาถูกกว่าต้นทุนมันถูกกว่าอยู่แล้วแหละถ้านำเข้ามาเยอะนะฮะ คนเลี้ยงหมูเนี่ยเขาจะเฮ้ยเฮียคนแม่งแห่ไปซื้อหมูอเมริกาหมดเลยฮะ อ้าวแก เอาใหม่คนแห่ไปซื้อหมูอเมริกาหมดเลย นะ แต่ว่าหมูไทยขายไม่ออกอย่างเงี้ย แล้วกูจะเลี้ยงทำไมอ่ะกูก็ไม่เลี้ยงดีกว่าไปเลี้ยงอย่างอื่น <laughs> ไปทำอย่างอื่นนะครับ มันก็จะเป็นการทำให้เจ๊งได้นะครับนะ แล้วเราจะแก้เกมกับพวกที่สวมสิทธิ์ยังไงนะครับพวกที่แบบว่าผลิตจากจีนแล้วมาประกอบในไทยแล้วก็ส่งออกให้อเมริกาเนี่ยเราควรจะแก้เกมยังไงนะครับ ก็คือรัฐบาลต้องเข้มงวดนะครับตรวจสอบไม่ให้สินค้าจีนเนี่ยใช้ไทยเป็นทางผ่านนะครับ เพราะถ้าโดนตีว่าเป็นประเทศสวมสิทธิ์เนี่ยไทยจะเสียเครดิตแล้วก็ เสียตลาดของอเมริกาไปด้วยนะครับนะ นะครับเอาง่ายๆก็คืออย่างน้อยเนี่ยภาครัฐเนี่ยรัฐบาลเนี่ยนะครับคุณต้องออกมาตรการอะไรสักอย่างหนึ่งอะ something อะว่าเฮ้ยคุณต้องออกมาตรการ เป็นมาตรการตรวจสอบป้องกันไม่ให้นำเข้าชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ออกกฎไปเลยว่าถ้าคุณอยากจะมาประกอบในไทยคุณก็ต้องมาผลิตชิ้นส่วนในไทยด้วยอย่างน้อยกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็ต้อง 60% 50% อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่านำเข้าชิ้นส่วน 100% แล้วก็ประกอบในไทยแล้วก็แปะป้ายไทยแล้วก็ส่งออกอย่างเงี้ย ไม่ได้แล้วนะครับคุณต้องมาตั้งโรงงานในไทย นะครับมาผลิตชิ้นส่วนในไทยเลยนะครับมาลงทุนในไทยอะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามันเป็นผลดีต่อประเทศไทยนะครับถ้าเขามาตั้งโรงงานเนี่ยเขามาลงทุนในไทยเนี่ยเขาก็ต้องมีการจ้างงานคนไทยนะครับ นะครับพอมีการจ้างงานคนไทยเนี่ยเศรษฐกิจ GDP ของเราเนี่ยมันก็จะโตขึ้น นะครับ นะครับแล้ว อเมริกาเนี่ยเราก็อาจจะโดนภาษี 19% ก็จริงแต่ถ้าเราแลกกับ GDP ที่โตขึ้นแลกกับ นักลงทุนต่างชาติมาลงทุนในไทยมากขึ้น อย่างเงี้ยนะครับผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่รัฐบาลไทยจะทำหรือเปล่าครับเพราะว่าทุกวันนี้ ก็ไม่เห็นจะทำอะไรขนาดเรื่องฉุกเฉินนะเรื่องชายแดนเรื่องเขมรเรื่อง สงครามอะไรเนี้ยเรื่องการทูตต่างประเทศนะแม่งยังโคตรช้าเลยอะไอ้รัฐบาลไทยชุดเนี้ย นะครับ ไม่ได้มีแล้วก็หนึ่งเลยนะไม่มีผลงานที่ประจักษ์แจ้งไม่ได้มีผลงานอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเลยตั้งแต่อยู่เป็นรัฐบาลมานะครับ นะฮะมีแต่ชื่อเสียงเสียเรื่องเสียนะครับนะพอมันมีเรื่องฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยแทนที่รัฐบาลเนี่ยจะได้หน้าจากตรงนี้นะครับจะแบบโอ้จะเป็นฮีโร่ให้กับคนไทยนะครับไม่เลยนะครับ รัฐบาลกลับทำให้มันแย่ลงกว่าเดิมนะครับจะทำให้ภาพลักษณ์ของตัวเองเนี่ยมันเน่ากว่าเดิมนะครับ โดยการทำอะไรล่าช้า ปลดนายก ก่อนที่เรื่องจะเกิดด้วยนะ พออุ๊งอิ๊งพอโดนฮุนเซนปล่อยข่าวปุ๊บเนี่ยอุ๊งอิ๊งโดนปลดเลยปุ๊บอย่างเงี้ย นะคุณภูมิธรรมเข้ามาเป็นนายกรักษาการอย่างเงี้ยก็ช้าอีกนะครับ นะครับ นะ แล้วก็ ทำอะไรก็โอ้ยก็คือโอเอเหลือเกินกับเขมรก็ไม่จัดการให้เด็ดขาดไปเลยแต่ความสัมพันธ์ประเทศทำอะไรก็ทำไปสินะครับนี่ไม่ทำอะไรเลยนะครับนี่บอกดูท่าทีไปก่อนนะเขาก็ไม่ได้แบบว่าอยากจะทำอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนี้อีกนะครับไปเข้าข้างอย่างนั้นอีกนะครับ สุดท้ายทหารขาขาดไปคนแหละ นะครับเพราะว่ารัฐบาลทำอะไรช้านะครับล่าช้ามากนะครับ นะฮะ กลับเป็นกองทัพซะอีกนะครับที่ พวกเราเนี่ยนะครับมองตั้งแต่ยุคลุงตู่ไม่มีประโยชน์มั่ง มองว่าเขา มากินภาษีไปเปล่าๆบ้างนะครับ นะผ่านงบ ผ่านภาษีประชาชนอย่างเงี้ยบ้างนะครับนี่เราด่ากองทัพมานานมากเลยฮะ แต่พอเกิดเรื่องเนี่ยกองทัพก็ ทำอะไรฉับไวนะครับตัดสินใจได้ถูกต้องนะครับ นะครับอย่างเงี้ย ดีนะครับ นะครับนอกเรื่องอีกแล้วนะครับ แล้วครับเรามาดูผลกระทบต่อ GDP อีกนะครับนะพอพูดถึงรัฐบาลชุดนี้แล้วผมก็โมโหทุกทีนะครับนะมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับนะ นะครับผลกระทบต่อ GDP นะครับก็คือ นักวิชาการเนี่ยเขาประเมินว่ามาตรการภาษีเนี่ยจะฉุด GDP ไทยลง 0.5 ถึง 1% ในปีนี้นะครับ การส่งออกบางกลุ่มเนี่ยจะเสียหายหนักนะครับหรือว่าจะลดลงอย่างหนักนะครับโดยเฉพาะหลังจาก รีบส่งก่อนภาษีเริ่มนะครับก็คือ ต้นปีเนี่ยเขาอัดไปแล้วนะครับเขาส่งมาแล้วเขามีเท่าไหร่เนี่ยเขา มีออเดอร์เนี่ยเขารีบส่งเลยปุ๊บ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 ไปเลย นะครับแต่พอภาษีทรัมป์ออกมาครึ่งปีหลังเนี่ยอันนี้เขาอาจจะชะลอลง นะครับอันนี้ก็ไม่แปลกใจนะอันนี้มันเป็น เรื่องอุปสงค์อุปทานอยู่แล้วนะครับ demand supply เนาะนะครับนะครับถ้ามีภาษีเนี่ยเขาก็ต้องคิดดีๆเขาก็อาจจะไม่ต้องไปนั่งคำนวณต้นทุนใหม่หรืออาจจะชะลอไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าต้นปีเขาโกยกำไรไปแล้วนะครับ แต่ถ้าหากไทยใช้โอกาสนี้ปรับโครงสร้างเศรษฐกิจจริงนะครับจะสร้างความแข็งแกร่งระยะยาวก็อย่างที่เราบอกกันไปเนาะนะครับว่าให้เขามาลงทุนในประเทศเรานะครับมาตั้งโรงงานผลิตชิ้นส่วนในประเทศเราเลยนะครับ นะพอเขามาตั้งโรงงานชิ้นส่วนในประเทศเนี่ยก็จะเกิดการจ้างงาน GDP ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับนะประเทศไทยก็จะโตมากขึ้นดีขึ้นนะครับ แล้วก็จะแข็งแกร่งขึ้นในระยะยาวนะครับ นะ มาสรุปกันดีกว่านะครับสรุปนะครับวันนี้ไทยกำลังยืนอยู่บนทางแยกใหญ่นะครับ นะครับก็จะมีอยู่2ทางนะครับ1ถ้าเราอยู่แบบเดิมนะครับก็เป็นแค่ทางผ่าน นะครับก็เป็นแค่โดนสวมสิทธิ์นะฮะเป็นประเทศโดนสวมสิทธิ์นะครับ นะครับโดนภาษีกำไรหายนะครับประเทศก็จะไม่โตนะครับ <laughs> ยิ่งแย่เข้าไปอีกโดนภาษี 40% เข้าไปอีก นะครับคราวนี้แหละอันนี้ปัญหาหนักแล้วเนี่ยครับนะ แต่ถ้าประเทศไทยกล้าเปลี่ยนนะครับ นะฮะไทยก็จะเป็นฐานผลิตจริงนะครับฐานผลิตใหญ่นะครับที่มีการจ้างงานจริงนะครับมีผลิตจากไทย 100% อย่างเงี้ย นะครับดึงนักลงทุนเข้ามานะครับสร้างงานให้กับคนไทยนะครับ แล้วก็มีอำนาจในการต่อรองในตลาดโลกมากขึ้นนะครับ ถึงเวลาต้องเจ็บสั้นๆเพื่อแข็งแกร่งระยะยาวไม่งั้นเศรษฐกิจไทยอาจจะติดลมไปอีกหลายสิบปีนะครับ ประเทศติดลมเนี่ยอันนี้ ไม่ซีเรียสนะครับเราติดลมมาตั้งแต่ ยุคสมัยหลายสมัยแล้วนะครับจริงๆประเทศไทยเนี่ยควรจะโตไปมากกว่านี้นะครับ นะครับประเทศไทยควรจะโตไปมากกว่านี้อีกหลายเท่านะครับถ้าเราไม่ผ่านการ นู่นนี่นั่นนะครับผมจะไม่พูดนะเพราะว่าเดี๋ยวโดน YouTube เล่นนะครับ ถ้าเราไม่ผ่านการนู่นนี่นั่นถ้าเราไม่โดนเหตุการณ์ต่างๆนานามาเนี่ยนะครับ ประเทศไทยเนี่ย ขึ้นไปอันดับหนึ่งในอาเซียนได้ไม่ยากนะครับ ถ้าเป็นอันดับจีนนะครับ ขึ้นไปอันดับหนึ่งในอาเซียนได้ไม่ยากนะครับโตกว่าเวียดนามอีกหลายเท่านะครับเวียดนามต้องตามหลังเราอะเอาง่ายๆแต่ตอนนี้เวียดนามมันนำหน้าเราไปแล้วเพราะว่าเรามัวแต่ทะเลาะกันเองในประเทศนะครับแต่ตอนนี้นะครับประเทศเราเนี่ยน่าจะกลับมารักกัน เหมือนเดิมแล้วนะครับ เพราะว่า <laughs> เรามีศัตรูแล้วไงตอนแรกเราไม่มีเรากันเองเราต่อยกันเองในประเทศแต่ตุ๊บตับนะครับแต่ว่าพอเรามีเขมรมาเนี่ยนะครับเนี่ยเราก็ต้องรักกันแล้ว นะครับเราก็ต้องไปทิศทางเดียวกันแล้วทำยังไงก็ได้อย่าให้มันแพ้เขมรน่ะ นะครับร่วมมือกันสู้นะครับ นะ มา ปิดคลิปนะครับ ภาษีทรัมป์เนี่ย 19% เนี่ยคือเสียงระฆังเตือนนะครับไม่ใช่หายนะ นะครับ มันไม่ใช่หายนะนะมันอาจจะเป็นโอกาส ให้เราได้ปรับตัวนะครับนะอยู่ที่เราเนี่ยจะยอมเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ ถ้าคุณคิดว่าไทยควรกล้าปรับ นะครับคุณคอมเมนต์มานะครับหรือว่าคิดว่าเฮ้ยเราอยู่อย่างนี้ก็พอแล้วให้มันเป็นอยู่อย่างนี้แหละดีแล้วไม่ต้องปรับอะไรหรอกนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันมาคุยกันได้นะครับ ก่อนไปก็กดติดตามกดถูกใจและคอมเมนต์นะครับและแชร์เพื่อนรู้นะครับช่องสวัสดีตอนเช้า by Just Alive